สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เพิ่มเติมนะครับในกรณีที่เหรียญด้านหลังไม่เรียบนะครับ เพื่อนๆขอมานะครับว่ามีวิธีการเปิดบล็อกยังไง แล้วก็วาดแกนยังไงนะครับ นี่หลังก็จะยื่นออกมาลักษณะนี้นะครับ บางองค์นี่ยื่นบางรุ่นนี่ยื่นมาเยอะเลยละครับเพื่อน ก็มีวิธีการง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการ เปิดแกนก่อนนะครับ แกน ครับถ้าพระขนาดนี้ก็ใช้แกนสามมิลนะครับเพื่อนอย่าใช้สองมิลนะครับประเดี๋ยวมันจะหลุดแกนง่ายนะครับ ใช้สามมิลแล้วก็เอา แผ่นอะคริลิกมานะครับ แล้วเราก็ วาดวงในพอนะครับนี่ครับ พอกะว่าเราไปฉลุทิ้งเนี่ย จะพ้นนะครับในส่วนที่ยื่น อย่างเช่นท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ยื่นออกมาใช่ไหม เราก็ฉลุทิ้งไปก่อนนี่เห็นไหมครับ ทิ้งเฉพาะส่วนที่ พ่อปู่ท้าวเวสเนี่ยครับยื่นออกมานี่ขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ จะสามารถวาดแกนได้สบายๆเลยนะครับ นี่คือวิธีที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะครับ ในกรณีที่เราเจอเหรียญลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญเดี๋ยวนี้ก็ทำออกมายื่นออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อน นี่ครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะแนบสนิทเลยนะครับ ทีนี้เราวาดได้สบายๆเลยนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็เป็นวิธีเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เขาขอมานะฮะว่า ทำมีวิธีการอย่างไรนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่นะครับอาจจะเป็นแล้วนะครับ ก็ดูเพิ่มเติมเอานะครับ นี่ครับ แล้วก็วาดแบบสบายๆเลยนะครับ วาดปากดินสอชิดๆนะครับ ชิดๆนี่ครับ เดี๋ยววาดให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ นี่นี่นี่วาดอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่ดินสอ ทู in วัน ของเรานะครับ นี่นี่เจ้าเฟียสต้า ศูนย์จุดห้า นะครับ เราจะได้เส้นที่ เป๊ะนะครับ คือเป๊ะเลยนะครับ นี่นี่คือเส้นจริงๆเขาเนี่ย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  แล้วก็ไปเลื่อยนะครับ เลื่อย ระยะห่างหนึ่งมิลนะครับ แล้วก็ตะไบเข้าหาให้ใกล้ๆเส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าในกรณีทำเปิดบล็อกเราจะเปิดไง เราต้องเปิดตัวเมียก่อนนะครับ อันนี้ผมทำในกรณีทำให้ดูเฉยๆนะ ไม่ใช่เปิดจริงๆนะครับ นี่ว่าทำยังไง ก็ฉลุทิ้งเหมือนกันนะฮะ ฉลุทิ้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอาดินสอที่มี นะครับ roller หนึ่งมิลนี่วาดลงไปเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เพื่อนๆใช้ปากกาเลเซอร์ที่ติดก้าน cotton bud ก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆใช้เปิดบล็อกนั่นแหละ นี่ เอามาวาดนี่เราก็จะได้แล้วนะครับ เราจะได้บล็อกตัวเมียนะครับ ที่มีระยะห่างจาก องค์พระหนึ่งมิลนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับ คือเพื่อนๆต้องอิติปิโสถอยหลังก็คือ เริ่มไปเปิดบล็อกตัวเมียก่อนนั่นเอง แล้วย้อนกลับมาเปิดตัวผู้นั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ อ่าอันในรูนี้ในกรณีสมมุตินะครับ สมมุติว่าเป็นเป็นบล็อกตัวเมีย ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่เราก็เอา roller นะครับ วาด ในบล็อกตัวเมียเห็นไหมครับ มันก็จะมี มีอะไรครับ มีระยะห่างจากบล็อกตัวเมียหนึ่งมิลเข้ามา แค่นี้เองก็เป็นตัวผู้แหละครับ เห็นไหมฮะ ก็ใช้ปากกาตัวเดิม ทู in วัน ของเราเนี่ยแหละครับ เห็นไหมครับ บล็อกหนึ่ง บล็อกสอง เห็นไหมฮะ ง่ายมากเลยนะฮะ เรียบร้อย นี่ครับคือวิธีเปิดบล็อก โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ ใช้ตัวช่วยในการแต่งหัวบัว หรือแต่งเหรียญขอบข้างต่างๆนะครับ มันจะช่วยเพื่อนๆลด นะครับ อาการเจ็บหัวไหล่นะครับ แล้วมันจะช่วยให้เพื่อนๆทำงานออกมาได้เนียบแล้วก็รวดเร็วนะครับ ก็คือ เจ้าตัวตะไบไฮเทคนั่นเองนะครับ ในกรณีที่ เพื่อนๆฝึกแล้วอะไรแล้วนะครับ จนชำนาญนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับเจ้าตะไบไฮเทคตัวนี้มันช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ มันก็อาจจะมีเสียบ้างอะไรบ้างนะครับ ปีกว่าแล้วนะครับ สวิตช์ตรงนี้เสียบ่อยนะครับ ส่วนมากก็เสียแค่สวิตช์เนี่ยแหละครับ ผมต่อตรงเลยครับ จบปัญหา นี้แล้วก็สายพานก็ เส้นละสามสิบบาทนะครับ เห็นไหมครับ ถอดเข้าถอดออกง่ายสะดวกมีสองเบอร์สายพานนะครับ มันจะมีเบอร์หยาบกับเบอร์ละเอียดนะครับ ตัวนี้มันทำงานเลนได้สบายเลยนะครับเพื่อนเนี่ย ทำงานเลนแต่งหัวบัวได้เนียนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแต่งหัวบัวให้เพื่อนได้ชมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะ ทุ่นนะครับ ทุ่นแรงนะครับ แล้วก็ทำงานออกมาได้รวดเร็วเนี่ยตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยฮะ <coughs> นะครับ ก็ซื้อที่ร้านทีละอุปกรณ์เลี่ยมพระเลยนะครับเพื่อนนี่ครับ ง่ายๆเลยครับ slope ไปคิดว่านี่คือตะไบเรานั่นเองนะครับ แต่เราไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ ปื๊ดนี่ครับ slope จะเอาท่าไหนครับเพื่อน ได้หมดเลยครับ แล้วก็ทำงานออกมาได้เนียนนะครับ มันเนียนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีรอยยุ่ยเลยนะรอยย่น เลยนะครับเพื่อนเห็นไหมฮะ มันจะช่วยเบาแรงเรานะครับ เราก็ทำงานก็จะเพลินๆดีนะครับ ทำเพลินๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แต่งขอบข้างหรือแต่งอะไรเงี้ยมันทำได้หมดนะครับ <coughs> ก็ถือว่ามันช่วยให้งานเราเดินเร็วขึ้น ผมว่านะครับ ในการแต่งนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยละครับ สำหรับในการแต่งนะครับ ขั้นตอนการแต่งนะครับ เร็วขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ฮะ สบายๆเลยไหมครับเพื่อน ปื๊ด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  จากที่เราฝึกในการใช้ตะไบแทงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะไปแล้วนะครับ คราวนี้ต่อเลยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเพื่อน หนึ่งพันแปดร้อย มันก็ค่อนข้างถูกนะครับ ถูกถูก เพราะว่าผมใช้มาปีกว่าแล้วนะครับ มัน มันเสียแค่สวิตช์นะครับ แต่เราตัดปัญหาก็เลยเอา เอาสวิตช์ออกต่อสายตรงเลยนะครับ เสียบปลั๊กปึ้งเดียวนะครับ นี่ นะฮะ <coughs> นี่ครับ มันจะทำให้งานของเราออกมาได้รวดเร็วนะครับ แล้วมัน มันแต่งออกมาได้เนียนด้วยนะครับ แต่งออกมาได้เนียน มันก็เป็นกระดาษทรายดีๆนี่แหละครับ กระดาษทรายเบอร์หยาบนะครับ ออกมาในรูปแบบของเป็นตะไบไฮเทคนะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราก็ไปแต่งด้านข้างนะครับ นี่ ดูนะครับ ส่วนเจ้าช่วงหัวบัวที่เราจะทำเป็นบัวตูมเนี่ยครับ แล้วก็ไปตามจินตนาการเราเลยครับ อยากได้แบบไหนก็ปื้มเอาเห็นไหมฮะ ด้านข้างเราก็ปาดนะครับ มือหมุนนะครับ เราตั้งเขาตรงๆแล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็เขาจะได้ฉากอย่างดีนะครับเพื่อน นี่ง่ายๆเอง <coughs> นี่ครับ <coughs> สะดวกสบายครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเจ้าตัวช่วยลักษณะนี้ผมคิดว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถทำงานออกมานะครับ ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ยิ่งงานเรียนเวลาเราจะ slope ฝานะครับ งานเรียนหนาๆ เข้าเครื่องเจียเจียก่อนเสร็จแล้วมาเอาตัวนี้ slope ฝานะครับ มันจะออกมาได้ดีนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่งกลีบบัวนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้ตัวนี้ช่วยนะครับนี่ครับ ช่วงเข้าซอกเข้าซอยเนี่ยมันได้หมดนะครับ เพื่อนๆต้องลองฝึกนะครับ ฝึกให้ทำความเข้าใจกับเขานะครับ แล้วเราก็จะสามารถใช้เขาให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นั่นเองนะครับ <coughs> นี่ครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับเพื่อนๆสำหรับค่าตัวที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ผมไม่มีขายนะครับ ซื้อได้ที่ร้านทีละเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีขายนะฮะ นี่ครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ ส่วนเจ้าตัวช่วงหัวบัวที่จะเป็นสัดส่วนอะไรพวกนี้ เราก็ใช้ตะไบนะครับ ตะไบคู่ชีพเรานั่นแหละนะครับ ครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาแต่ง นิดนึงนะครับแต่งช่วงข้างบนนิดนึงเองเห็นไหมฮะ เราก็จะใช้ นี่ท้องปิงเอเปก ห้ามิลลิเมตรตัวนี้ <coughs> ทำไงครับเหมือนเดิม ดูนะครับนิ้วกลางนะครับเพื่อนสังเกตการจับนะครับ ที่เราจะแต่งหัวบัวไม่ให้ปลายเขาหายนะครับ นี่นิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลางแตะปลายนิ้วชี้กดฝานิ้วโป้งดันตูดนะครับปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยลงไปครับเพื่อนเห็นไหมครับ นี่ ใช้ด้านนูนของตะไบเอเปกนะครับนี่ห้ามิลลิเมตรเนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะเป็นเว้าๆละเป็นปลายเว้าๆละเห็นไหมครับ นิ้วกลางผมจะประคองไว้นะครับไม่ให้เขากินไปหาปลายแหลมจนเกิดอาการเก็บทรงไม่อยู่นะครับประมาณนั้น นี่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 เห็นไหมครับ นี่แล้วก็ใช้ด้านหน้า เราให้เป็นโค้งๆนะครับ แค่นี้เองครับเราก็จะได้หัวบัว ผิวๆนะครับ นี่ ก็จะช่วงปลายก็อย่าให้มันสูงมากนะครับเพื่อนสำหรับหัวบัวนะครับมันจะ มีข้อเสียในกรณีที่ลูกค้าจะไปแขวน ในส่วนของ พระสามห่วงอะไรไปประมาณนี้ครับเดี๋ยวมันจะหาห่วงใส่ยากนั่นเองนะครับ นี่ส่วนด้านข้างเราก็ใช้ตะไบสี่เหลี่ยมเก็บ ในเรื่องของจั่วตรงนี้ให้ก็เกิดความคมนะครับให้เกิดความคมสวยมองดูแล้วมันดู มีมี มีความพลิ้วนะครับเห็นไหมครับพลิ้วตรงหัวบัวนะฮะมันจะขับกันนะฮะ นี่นะครับ จั่วคมปลายเกศหัวบัวพลิ้วอะไรลักษณะนี้นะครับมันจะดูดีนะครับเพื่อน <coughs> นี่ครับ เนี่ยหัวบัวประมาณนี้ครับ เพราะว่าเจ้าเครื่องตัวนี้มันเก็บรายละเอียด ในส่วนอื่นๆไปเยอะแล้วนะครับเราก็ใช้ตะไบเราแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ นะครับ นี่ครับสังเกตนิ้วกลางนะครับเพื่อนลองไปฝึกดูนะครับนิ้วกลางก็จะประคองปลายเกศได้ดีนี่ครับก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ไปขัดกระดาษทรายได้เลยเห็นไหมฮะ นี่ มาเก็บเก็บเก็บช่วงช่วงมุมตรงนี้หน่อยนะครับ ท้องปิงมานะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนฝึกการแทงมือนะครับคือไปได้เยอะแล้วก็ลอง ซื้อเจ้าเครื่องนี้มาใช้ดูนะครับนะครับนี่นะครับตรงนี้จะเก็บให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับออกมานะครับ นี่ประมาณนี้ ไม่ต้องถึงกันแหลมปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคที่เพื่อนๆอยากจะเห็นนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันใช้การยังไงนะครับ และช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ ผมก็เอามาแนะนำให้เพื่อนดูเผื่อเป็น แนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปขัดกระดาษทรายได้เลยครับ ขัดกระดาษทรายนะครับ ขัดกระดาษทรายปัดเงานะครับ โอเค นี่นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสะดวกรวดเร็วนะครับ อันนี้เป็นสีโกโก้สีมุกต่างๆ ก็ใช้วิชามาในการนะครับ เดิน กาวร้อนนะครับ เอาเอาฝาหน้านะครับ คือประกบ หนึ่งมิลใสด้วยกาวร้อนนะครับสำหรับแผ่น สีมุกสีโกโก้ต่างๆ มันก็จะทำให้งาน สีมุกพวกนี้ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ผมประกบเฉพาะด้านหน้านะครับ ตัวนี้ใช้แกนสามมิล ด้านหลังเราใช้วิธีการ เดินแบบว่าเดินน้ำยาไปแต่อย่าเพิ่งใช้ตัวหนีบนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งนาทีผมถึงจะหนีบนะครับ มันก็เลยออกมาสวยไล่เลี่ยกันเลยนะครับ คือถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้เขาแตกลานเยอะนะครับ ก็คือว่าฉีดน้ำยาไปเลยนะครับ ฉีดน้ำยาไปแล้วก็ อย่าเพิ่ง ใช้ตัวหนีบหนีบเด็ดขาดนะครับ ปล่อยไว้หนึ่งนาทีนะครับ ผมปล่อยหนึ่งนาทีเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวหนีบอ่อนๆไล่หนีบปกตินั่นเองนะครับ ก็จะได้ แผ่นสีมุกสีโกโก้ที่ออกมาสวยงามนะครับ มีรอยลานนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ด้านหลังนะครับ นะครับ โอ้นี่ ครับ ลืมกด ลืมกดถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ พอดี อีกสามรูปไม่เจอนะครับ ก็เอาเป็นภาพนิ่งนะครับเพื่อนนี่นี่ภาพนิ่ง พวกนี้นะครับใช้การ ประกบแผ่นหนึ่งมิลใสด้วยกาวร้อนด้านหน้าทุกองค์นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ แล้วก็ ผลงานที่ออกมาก็คือไม่มีรอยแตกลานแม้แต่นิดเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ เดิน น้ำยา เอ อี ซี Plus ของเราเข้าไปแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะครับ ถึงจะใช้ตัวหนีบ แล้วเขาจะช่วยนะครับ ลดการเกิดรอยลานรอยย่นได้มากเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนลองไปทำดูนะฮะ ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมีเทคนิคบางอย่างเพื่อป้องกันอุบัติเหตุในการทำงานนะครับ เพื่อนๆอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ